อยากออกมานำอีก มากับบ่จักเฮา มันดังน้อยหมดเลยเลยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงม้าอยู่สามโตแต่ว่าเป็นม้าหน่อย รถก็เหลือแต่กระแจ เหลือแต่กระแจมันไว้ให้เบิ่งส่วนว่ารถนะหายเรียบร้อย มาเบิ่งบาลอน ทางป่าพี่น้องเอ้ยทางให้มันโล่งให้มันแปลน มันแต่สิได้เลี้ยวเห็นกันกับเพื่อนหลังนั้นเพราะว่าเพื่อนหลังนั้นกับเพื่อนเฮานะ มันเลี้ยวบ่เห็นกันมันบัง มันบังมันบังป่าก็เลยสิทาง จริงมันบ่แม่นดินเฮาดอกเฮาก็เลยคิดบ่อยากทาง ไปมาๆซะโจรร้ายบัดนี้ก็เลยทางถิ่นซะ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
<laughs> เป็นบ่อนเขาเลี้ยงงัวแล้วนะหมองทางนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิด ปกติก็ทางอะไรกูปีอะไร พอแม่นดินเฮา
ทาง ทางให้ผูกอีมารวย
แต่ว่าเป็นดินพี่น้องเจ้า
แม่น
เนาะ
ที่จริงเพิ่นก็ให้ปลูกมันได้นี่เพิ่นให้เฮาปลูก
ก็เลยทางมันแปลน
เพิ่นให้เฮาปลูกให้เฮ็ดหัวว่าซั่นให้เฮ็ดหัวแล้วปลูกโลดว่าซั่นอยากปลูกหยังก็ปลูก แต่ว่า
นี่เบิ่งเอาความหกมันนี่
เฮาก็บ่อยากลงทุนนั่นแหละเนาะเอาง่ายๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินของเพิ่น แล้วเฮาเฮ็ดไปมันแปรแล้วเขาบ่เฮ็ดแล้วเสียดาย <laughs>
บ่แม่นว่า งัวหายแล้วล้อมคอกเด้อพี่น้องเด้อที่จริงน่ะล้อมไว้อยู่คอกน่ะเนาะ
โคกน่ะล้อมนี่
คอกก็ล้อมไว้แต่ว่ามันบ่อยู่
มันบ่อยู่คน
บ้านนี้ บ้านนี้ให้มันมาอยู่อยากเห็นมันคือกัน
จะเห็นอะไร
ปืนที่ตอกมันเลยแหล้ว
เอามาเรียบร้อยแล้วบ่
ปืนก็มี โอ้ย ปืนก็มียิงมันตายโลดพี่น้องไอ้บ้านนี้นะบ่ตายก็แบบว่าเอาแบบ
พิการ
ให้มันไปบ่ได้นะให้จับอยู่ในหันเลย เนาะ ให้โดนจับอยู่นะหรือว่ามันดาดเรือไปนะประมาณนั้น
อ่ะ
ก็บ่บ่เล่งใส่จุดสำคัญมันนะ
เอามองมันมันไปบ่ได้
บ่เล่งใส่บ่มันตายว่าจะซะเอามันแบบว่าให้มันเจ็บนะบาดเจ็บไปมันหลาบ เนาะถ้ามันตายแบบเป็นโทษอีกได้นี่นะ
ติดคุกอีก
ติดคุก ช่วยอีก
บ่ได้ดีอีก มันมาเข้าเฮือนเฮาเฮาติดคุกบ่
อ่า
แทนที่สิเออ กลางค่ำกลางคืนมันมันมาเข้าเฮือนเฮาเนาะเฮากับบ่ผิดอันนี้ต้องผิดกฎหมาย
ยิ่งอีหลีฝากถึงบักโจรเด้อที่มึงมาหลักของกู
เออ
เนาะถ้ามึงเบิ่งอยู่มึงมาบ้านนี่ก็กูเห็นนะบ่ได้ยั้งมึงนะกูบอกไว้ก่อนโลดเนาะ
การติดคุกกูจะเอามึงจนตาย
ฝากถึงมัน ไปก็ตาม ที่ว่าที่เป็นมันแหละก็เป็นญาติพี่น้องของมันนะนะถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ มึงอย่ามาอีกอย่าให้กูเจอว่าซะถ้ามึงเจอแล้วมึงโลด
บ่ได้ปล่อย
แล้วปล่อย เป็นคนบ้านใกล้บ้านไกลก็ตามแต่ อยู่ในดงหมักแงวแก้งแหดหรือไสก็ตามแต่
อืม
เนาะ
แม่น
เพราะมันบ่วางดีเด้มันบ่ได้มาดีกับเฮา
มันบ่มาดีกับเฮาเฮาก็บ่ดีกับมันเลยสนใจเพียงอีก
เฮาบ่ได้นับญาติกับมัน
เออ
ฝากไว้โลด
คันติดคุกก็สิเอ็น ยัดเงินให้มันตายคาคุกแล้วนะ
มึงสิได้กินเงิน
เออเสียเท่าใดก็ยอม
เก้ามอมอกูแท้ล่ะ
สนใจ พวกบ่จักทำมาหาแดก นั่นเห็นบ่ <laughs> ว่าว่าบ่สุภาพ มัน มันมันหืนมันเมื่อยเนาะมันอยากหาอีคนเฮามันเว้าไปเบิดนั่นแหละ เป็นตาสั่ง
บ่แม่นอาชีพของมันพวกนี้
ฮะ
อาชีพของมันมันเฮ็ดอย่างอื่นบ่เป็น
มันเฮ็ดอย่างอื่นบ่เป็นมาทำมาหาแดกบ่เป็นนอกจากไปหาลักของคนอื่นเขา
อาชีพของมันแบบมันหาเงินแบบง่ายๆเด้
ง่ายๆมันบ่อยากลำบาก
หาเงินแบบง่ายๆสบาย
เออไปหาลักของคนอื่น
หาเบียดเบียนคนอื่นนะ ความสบายของมันแต่ว่าเป็นความลำบากของคนอื่น
อืม
ฝนก็สิตกเลยได้นี่
แม่นฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีนี่หยา
หญ้าเนี่ยก็มันเป็นแผลมันพันอะไรเนี่ย ตะกี้ก็เดินเฮือนเฮาก็สิแบบนี้แหละปีถ้าไปติดตามเฮาเนาะ ตั้งแต่เฮายังบ่ได้มาอยู่นะเนาะ
แม่งานไร
หกขนาดนี้เลยแหละพี่น้องเอ้ยเลี้ยวบ่เห็นหยังเลย ทีนี้เฮามาอยู่แล้วก็เอาจักตัดตัดแล้วก็ดึงถิ่มน้ำมันคอยดึงเวลามันเกิดขึ้นมาเบี้ยมัน คอยดึงคอยถอนออกหญ้ายุบพอหญ้ายุบตอนยังบ่ได้มาอยู่ พอซุมื้อนี่บ่มีแล้วเพราะว่า เฮาคอย ตัดคอยทางมันอยู่เนาะ
บ่อนะจูดนี่มันคืองามใช่ไหม
อืม
ที่เขาจูดนั่นนี่นะ
อืม
เอองาม
อะไรจูดบ่ได้เลยเด้อในนี่เด้อ มันแหมมักม่วงข่อยผู้ มักม่วงข่อยจนอันน่ะเบิด ปลามันหกไว้นี่แหละ
ว่ามันเน่าดีอ่ะ
เออไว้ให้มันเน่า พ้นหยิบมาเลย ลูกชายก็นอนพี่น้องเอ้ย
นอนแล้วบ่
นอนแล้ว กินข้าวกินข้าวบักหลายๆนะ ก็คิดว่าเพิ่นสิบ่กินได้เพราะว่าเพิ่นจะมานอนเลย ลองป้อนคำหนึ่งเพิ่นงับเอางับเอาอยู่ เพิ่นปั่นบักใหญ่นะ หิวมาลายมือบ่จ้ะ
ก่อนครับ
แบบว่ามันบ่สบายมันก็บ่อยากมั้ง พอมันบ่ มันอยู่ดีนะต้นก็โตมันก็กินบาดนี้บ่จักคือในใด ในความคิด ดินเขาเจ้านี่ก็กว้างนะพี่น้องเอ้ยเป็นดินของลุง เฮาเอิ้นลุงเนาะ พี่น้องของแม่ เพราะว่าตอนมาซื้อก็มาซื้อพร้อมกันเด้ มาซื้อนี่ มีแต่บ้านนนหังดอกมาซื้อนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายถิ่มน้ำพวกที่บ่มาอยู่นะ ช่วงนะมาซื้อกันหลายมาซื้อหน้ามาซื้อดิน เพราะว่า เพิ่นมาซื้อนะเศร้าปีขึ้นหลังเนาะ มันสิถือแถวนี่นะ แล้วก็มันเป็นป่าอยู่ครับไผสิคิดว่าครับมันสิเจริญขนาดนี้เนาะ
มีใครมาอยู่
ฮะ อ่าไผก็บ่อยากมาอยู่แล้วตะกี้ดินก็ถึกๆ
มีเรือนมีซ่านคนเด้เพิ่นก็บ่
บ่มีมันเป็นป่าเป็นป่าเบิดเลยเป็นป่าเป็นโคกเบิดเลยนี่บ่ได้มีเฮือนคน
คือคู่มือนี่ห้วย มีกันอยู่
<laughs>
มีเงินซื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เออ แสนทองแสนทองแสนก็ยังอันซื้อบ่ แต่หาดินดินซื้อยังแสนสองแสนเอาเจ้าให้น้อยๆ ผัดดินหนาทางดอก กกข้อนะงานนี่ก็เอามันถิ่มรถมันจังสิเห็น
ใช่
นี่งาหย่อนลงมานี่
หย่อนลงมาพี่
เออ ให้มานะ ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกไหลเลย กำลังเว่าถึงเจ้าของที่เจ้าของที่ก็มาทันทีเลย <laughs>
มาบ่ถ่ายให้พี่เบิ่งไหนเจ้าของที่มา
บ่ได้ถ่าย
ถ่ายแวบแวบแวบโอนรถเพิ่นมาน่ะ
ลืม ลืมคิดบอกพี่น้องเอ้ย เนาะ ลืมถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นมาแวะเอาอันเบอร์โทรเบอร์โทรใส่เฮานี่แหละ เพิ่นยังสิมาอยู่ว่าซั่น โทรมาถามก่อนบ่ยันเฮาบ่อยู่บ่ สิโทรมาหยังแหละ
เออมาคาป้อมก็มีหน่วย
ฮะมาคาป้อมก็มาคาป้อมบ่นี่นะ เออขอบริจักได้นี่นะ บ่จักก็เป็นก็มาคาป้อมอะไรโทรศัพท์ข่อยสิให้บ่จัก นี่นะพี่น้องมาคามป้อมโกมาคามป้อมเฮาก็เพิ่งฮู้ เพิ่งฮู้เอามากินมึงดูลันลองมองดู เอาลงมามึงดูฮะโกโก้
เอ้า
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
สุกแหละ
เก็บลงมาเบิดเลยชู้เลยปะ เออ อันนี้
บ่ได้เบิ่งว่ามันมีมา
ขอบ่จักกกมันชับขอบ่กกพี่ช่างอันนี้นะ
แล้วก็มาขามป้อม
อ่า นี่เด้พี่น้องมะขามป้อม
โอ้มือสั่นแท้
กินข้าวแล้ว
กินนี่สดๆเนี่ย
กินข้าวแล้ว
อืม
กินจ้ะมาต้องแจ่วพง
อืมโอ้
เก็บเอาบอลรถเก็บเอาบอลรถ ไปก้อยแจ่วพงกินนี่
เฮ้ย
หน่วงลงมา เออ นี่นะพี่น้อง อืม อืม มะขามป้อมเออมันคือบ่ไปเกิดในเฮือนเขาเนาะ
โอ้ย
ฮะ เป็นหยัง
งั้นไปเกิดไปยังในเฮือนเอ้า
ป้าเอาไว้กิน จัดการ ขึ้นแป้นตัดอันนี้ออก เออมันมาดูลัน
เร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็วแล้ว
<laughs> เป็นเป็นลิงปีนต้นไม้หนึ่งวัน <laughs> อืม อ่านี่ออกมันก็แป้นแล้วได้นี่
งานหลุมนี้
เออ ออกมาช่องงาเลย หรือว่างามันสูงแล้วก็ไม่ต้องออกก็ได้ ตกอีกแล้ว แม่นควบอุตุคนเว้าอะไรเนาะแน่นอนอะไรว่าพ้นที่ตกช่วงบ่ายว่าซั่น ตกอีหลี โอ้ มื้ออื่นนะ พ้นที่ตกหนักว่าซั่นหนักเป็นบางที่ ตั้งแต่สิบแปดหาวันที่สี่พุ่นล่ะ
ฮะ
สิบแปดหาวันที่สี่
ปาโต
ตายโลด คอยเนี่ยบ่ได้ห่วงหยังได คอยห่วงต้นยางคอยผู้ คอยย่าน ประวัติศาสตร์สับรอย ตอนนั้นก็เขาสี่มือหาหามือเบา
ง่ายไปอีกเลย
ตอนนั้นเขาเศร้าเก้าหา ที่สี่ว่าซั่น หักอันนี้ดีอยู่มันมันมันบอกมันตกหนักเป็นบางหม่อง มันบ่ได้หนักเบิด เด้แป้นละบาดนี้พี่น้องเอ้ย แหมเหลียวเห็นกันเลย เนาะ นั่นน่ะ เรือนหลังนี้ก็คนอยู่กันเต็มอยู่ <laughs> ฝนตกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตกอย่างแห้งเลย นะ เขาขึ้นมาแล้วฝนตก <laughs> มาร่อนยังทางอยู่ <laughs> ฝนยังทางทางตากฝนเนาะ มันจะได้เย็นบ่ เดี๋ยวมันก็สิโล่งเลยบาดนี้ มันก็สิโล่งมันก็สิแปลนเลย เนาะมันก็สิบ่หก โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ฝากถึงพวกโจรเนาะ พวกที่มันหาหลักของคนอื่นเขา มึงอย่าให้กูเจอว่าสันบอลลอนวะ ให้บอลลอน <laughs>
ฟังฟังฟัง
เออ อากาศเย็นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นฝนตก ลูกชายกับลูกสาว สิกินหมากพางบ่ หมากพางหรือหมากอินทีเนาะทางเอิ้นได้ทั้งสองอย่างบ้านเขาเอิ้นหมากอินทีบ้านบ่าวรอดเพิ่นเอิ้นหมากพางเอิ้นบ่คือกันดอกเนาะ หากระตื่นแต่นอนสบายดีป่ะลุงหรือยัง
สบายดีป่าลุง
แน่ บ๊ายบายบ๊ายบายป่ะลุงเร็ว โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ไปพอกันใหม่คลิปหน้า เนาะ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องสบายดี บ๊ายบายเร็วครับลุง ครับลุงเอ้ยบ๊ายบายป้าลุงเร็ว บ่สนใจอีกเพิ่นหากระตื่น